ระทึกไฟไหม้สายสื่อสารหลายจุดกลางเมืองพัทยาเสียงระเบิดดังเป็นระยะชาวบ้านแตกตื่นกันทั้งซอย
หม้อแปลงระเบิดนะครับ นี่ครับหลายจุดเลยครับนี่ ดูเลยครับหลายจุดเลยครับผมตอนนี้ หมดเลยครับ พัทยาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับทุกเสาเลยนะครับเนี่ยตอนนี้
เพลิงอะไรเออเนี่ยต้นนี้แรงกว่า
เกิดเหตุระเบิดแล้วนะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่ไฟไหม้สายสื่อสารพร้อมกันหลายจุดกลางเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีก่อนเกิดประกายไฟและเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะลุกลามไปเสาไฟต้นอื่นๆภายในซอยเทพประสิทธิ์อีกหลายต้นวิดลามไหม้ตัวอาคารสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านที่พบเห็นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา สอบถามชาวบ้านทราบว่าต้นเพลิงมาจากไฟไหม้สายสื่อสารภายในซอยเทพประสิทธิ์เจ็ดเกิดระเบิดลุกลามไปตามสายไฟและระเบิดตามเสาไฟอีก สามถึงสี่ ต้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลา สิบ นาทีควบคุมเพลิงไว้ได้ก่อนเข้าตรวจสอบและแก้ไขเพื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าให้ชาวบ้านใช้ได้ตามปกติ และทั้งหมดคือช่วงเวลาของ แปด นาทีข่าวเด็ดครับ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม